เจอเป็นกลุ่มแบบนี้ สนุกแน่ๆค่ะ กลุ่มปานดอกไม้ค่ะ ตัดเอาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าบ่มีคนมาเก็บอันนะก้อนนะแม่ เพิ่นก็มาเก็บตลอดนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันก็เพิ่นก็บ่ได้เห็นทุกมุมทุกกลุ่ม คือเฮาก็บ่ได้เห็นทุกกลุ่มจั่งซี้ มันสิงามดีพี่น้อง สิเป็นจั่งซี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวแจวมาอีกแล้วค่ะ มื้อเจ้าค่ะ ดอกแรกแหกหมานของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ อุ่มแรกอาจจะยังไม่ตระการตานะคะ เปิดประเดิมค่ะ ให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่ใต้หญ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ เห็ดใต้หญ้านะคะ สวยๆเลยค่ะ ถ้าถือกล้องสั่น แอนขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แอนถ่ายวิดีโอคนเดียวค่ะ บ่ได้มีคนซอยถ่ายนะคะ ทุกอย่างทำเองหมดค่ะ นี่นะคะ แต่ก็สิพยายามแบบว่าให้นิ่งละค่ะ แต่ถ้านิ่งไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยก่อน ออกหน้าไปก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปลุยต่อกันเลยค่ะ เจอเป็นกลุ่มแบบนี้ สนุกแน่ๆ ค่ะ กลุ่มปานดอกไม้ค่ะ ตัดเอาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าบ่มีคนมาเก็บอันนะก่อนนะแหม เพิ่นก็มาเก็บตลอดนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เห็นทุกมุมทุกกลุ่ม คือเฮาก็บ่ได้เห็นทุกกลุ่มจั่งซี้ มันสิงามดีพี่น้อง สิเป็นจั่งซี้เลยค่ะ แต่ละกลุ่ม เห็ดมันปูนี่เพิ่นสิเกิดอยู่เป็นกลุ่ม เป็นก้อนจั่งซี้เลยล่ะ แข็งดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บเห็ดไปเก็บเห็ดมา เฮากำลังจะสิข้ามไปฝั่งเดนมาร์กกันนะคะ <laughs> เดนมาร์กฟินแลนด์ก็มานะคะ เบิ่งค่ะ น้ำเต็มอะยะนะคะ เฮาก็สิไปเรื่อยๆ ค่ะ ไปตามฮิมน้ำเลยนะคะ ไปค่ะ ลุยกันต่อค่ะ โอ้ย อยากเว้าให้พี่น้องได้ยิน สะแม่นหลายคักค่ะ อยากนั่งเก็บแบบ เอาสาดมาปูเก็บพุ้นก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ โอ้ย ลกก็แบบนี้เลยเด้อค่ะ เราจะไปจัดการที่บ้านนะคะ เพราะว่ามัน เวลาเฮามีจำกัดค่ะ โอ้ย พี่น้องคะ เป็นหยังคือว่าเวลามีจำกัดเด้ เพราะว่าหมู่ถ่าอยู่ข้างนอกแล้วค่ะ เห็นเห็ดอยู่ทางออกเด้นี่ มึง โอ้ย พวกจ้ะ ค่อยๆ เอาออกสิ พี่น้อง นี่ค่ะ สาวอุดรนะ ถ้าเก็บเห็ดแบบนี้ โอ้ย ปลื้มใจคักค่ะ โทรเอาหมู่เขาเจ้าหลบขึ้นมาเด้นี่ เขาเจ้าบ่มา เขาเจ้าว่าเก็บโลดว่าซั่น ดอกเห็ดพี่น้องค่ะ ใหญ่แล้วเด้เนี่ย เก็บเห็ดวันนี้มันมากเลยค่ะ เอาวันหยุดออกมาเก็บเห็ดโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวค่อยว่ากันนะคะ ในช่วงที่เราเก็บเห็ดค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องค่ะ ฝากคลิปเก็บเห็ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแน่เด้อค่ะ นี่ค่ะเบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เก็บแบบเมามันเลยนะคะ เบิ่งอุ้มนี่ค่ะ อู้ แอนสิเอางัดขึ้นมาให้เพื่อนๆเบิ่ง เป็นจังไดคะ มักคักพี่น้องเอ้ย ฮอดยามเก็บเห็ดนี่ บ่แบบว่าเอาหยังมาเอิ้น เอาหยังมาชวนไปไสก็บ่อยากไปเด้ ถ้าคนได้เก็บเห็ดมันปูอยู่ประเทศสวีเดนนี่ สิรู้ค่ะว่ามันนี่ม่วนขนาดใดนะคะ เป็นเวลาสั้นๆ แต่ว่าสนุกสนานมากมายค่ะ นะคะ อ้าว ดอกสุดท้ายให้เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอาดูนะคะ ไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้สาวอุดรนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ